คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ลุงดอนคือใคร แค่ปอกคอไม่ได้ทำให้คนดูเป็นผู้ป่วยวิกฤตหรอกนะ ฉะนั้นคุณทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็อย่าได้หงุดหงิด แต่ควรที่จะได้พูดอธิบายความตามที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานไทยภักดีโพสต์ถาม นายทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้แถลงต่อสภาว่าอดีตนักโทษรายหนึ่งได้รับการพักโทษกรณีพิเศษเพราะอายุเกิน 70 ปีและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือได้น้อย มีคะแนนความช่วยเหลือตนเองต่ำกว่า 11 จากคนปกติจะมีคะแนน 20 คะแนน ถ้าการประเมินคะแนนถูกต้อง การเดิน อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน กินอาหาร กลั้นอุจจาระ กลั้นปัสสาวะต้องมีปัญหา ทางกรมราชทัณฑ์จึงให้โอกาสมาใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวตามหลักมนุษยธรรม แต่จากภาพที่เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียล ดูแล้วอดีตนักโทษรายนี้เดินเองได้ ไม่ต้องมีคนช่วยเหลือ ภาพรวมน่าจะช่วยตนเองได้ มีศักยภาพทำผิดซ้ำได้ มีโอกาสจะเป็นอันตรายต่อสังคม สภาพไม่เหมือนการมาใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัว เชื่อได้ว่ามีการโกงการประเมินคะแนน เพื่อให้มีการพักโทษกรณีพิเศษ นายทวีจะชี้แจงอย่างไร ก็รู้ล่ะ อึดอัดข้องใจแน่ เพราะที่พูดไปก่อนหน้านั้น ตอนนี้ภาพมันยืนยันแล้วว่านักโทษที่ได้รับการพักโทษ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินเหินอย่างกับหนุ่มใหญ่วัย 60 ไม่ส่ออาการเยี่ยวกระริบกั้นขี้ไม่ได้แต่อย่างใด หรือถ้าคุณทวีจะแถก็ลองอธิบายดู แต่หากไม่อยากให้คนด่าและแช่งไปมากกว่านี้ ยอมรับผิดด้วยการปิดปากตัวเองซะ หมอวรงค์ก็ได้แต่ชกลมอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนนายทักษิณก็เลิกเล่นลิเกได้แล้ว ทำตัวเป็นปกติเสียทีเถอะ คนไทยไม่ได้โง่หรอก รำคาญ แล้วนี่ได้ดูกันหรือยังล่ะ ผมหมายถึงแอนิเมชัน 2475 รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติน่ะ ถ้ายังบอกเลยต้องดู ยิ่งหากชวนลูกๆหลานๆไปนั่งดูได้ด้วยกันก็ยิ่งดี ผมน่ะดูแล้วและต้องสารภาพเลยว่าเป็นหนังการ์ตูนเรื่องแรกที่นอนดูม้วนเดียวจบไม่ลุกไปไหนเลย ก็ขอปรบมือชื่นชมทีมงานผู้ผลิตทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้สร้างสรรค์บท เห็นต้องขอคารวะสักหนึ่งจอกไว้ตรงนี้ ส่วนที่ผมสงสัยว่าใครคือลุงดอน ก็เหมือนคุณป่าสามสีจะรู้ใจ วันนี้ท่านจึงโพสต์อธิบายว่า หลายคนสงสัยใครคือลุงดอน จริง ตัวละครนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนายพยมโรจนวิภาสซึ่งมีตัวตนอยู่จริง เขาเป็นทั้งนักเขียน และเป็นคนสนิทของรัชกาลที่ 7 ทั้งนี้นายพยมตอนเป็นนักเขียนนั้น เดิมที่มีนามปากกาอกรุ่งแสง ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่าดอนนั่นแหละ บุคลิกชอบสูบไป วิเคราะห์สถานการณ์ประเมินข่าว อีกทั้งนายพยมยังเป็นสายลับ โดยมีรหัสว่าพ27 คอยเป็นหูเป็นตาให้รัชกาลที่ 7 ตั้งแต่ครองราชย์จนสละราชสมบัติ อีกทั้งยังเป็นสายลับและเป็นนักวิทยุที่เก่งกาจในสมัยสงครามโลกอีกด้วยครับ หนังสือที่เล่าเรื่องของนายพยมคือพ27 สายลับพระปกเกล้าซึ่งเขาเขียนขึ้นมานั้นเองสำหรับละครน้ำเงินแท้บุคคลนี้จะเป็นต้นแบบของตัวละครสมมุติชื่อนายต้นแสงนักหนังสือพิมพ์ที่ถูกข้อหากบฏจนถูกจับโดยคณะราษฎรส่งไปที่คุกเกาะตะรุเตานั่นเอง อ้อคุณปราชญ์สามสียังกรุณาบอกสิ่งที่ต้องทราบก่อนชมรุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติด้วยว่า 1. ภาพยนตร์มีการใช้คำไม่สุภาพผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับบุตรหลาน 2. เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเพราะท่านไม่อยากพลาดอะไรแน่ๆ 3. การสื่อสารใช้ภาษาง่ายๆเพื่อความเข้าใจง่าย 4. พื้นฐานประวัติศาสตร์ของผู้ชมมีหลากหลายไม่แปลกที่ไม่เข้าใจแนะนำคืออ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ที่เคยแนะนำไว้ก่อนนี้กันก่อนสักนิดจะช่วยให้ดูไหลลื่นมากขึ้น 5. มี post credit scene ด้วยนะ 6. ขนมเตรียมไว้เลยเพราะคุณคงไม่อยากลุกไปหยิบขนมระหว่างเรื่องแน่ๆ 7. ทิชชู่ด้วยข้ออื่นเชื่อไม่เชื่อตามใจแต่ข้อสุดท้ายถ้าไม่ทำตามปอกหมอนแฉะแน่ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน